ปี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 
สวัสดีจ้า
วันนี้ยังไงพี่แอน
วันนี้เราจะกลับมาถ่ายทัวร์กินกันอีกรอบเซฟแอนทัวร์กินเดี๋ยวมาเจอกันเลย
เซฟแอนทัวร์กิน แต่วันนี้พี่แอนพี่เรียกสุดเลยว่าเรามีตัวพ่อจากรายการวัยกระเตาะมาด้วย
ใช่วันนี้เรามีตำนานกินงู เข้ามาในรายการเราด้วยวันนี้เราเชิญเข้ามา แล้วกลัวกระเทยไหม
ไม่ครับปล่อยที่
กินงูได้ไหม
กินได้กินได้
กูคือ the best เย
เอ๊
้ น้องฮายรัชดาค่ะ
น้องไฮชดานะคะเป็นไงหล่อมากน้องไฮ
ครับ
ไม่เจอกันนานเนาะตั้งแต่เขาดังไปดูดิถึงหล่อเลยอะเออ
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาดังเขาเป็นซุปตาไปแล้วคนฟอเขาเยอะ
ใช่เดี๋ยวนี้คือแบบว่า
กว่าจะได้คิวมายากมาก
นี่คือนี่คือจองคิวไปประมาณแบบสามเดือนเนาะพี่แอน
ใช่ขอจองตั้งแต่ธันวาเนี่ยเพิ่งได้มาวันนี้
ในวันนี้ใช่ไหมครับน้องไฮ
ใช่ อ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไม่งั้นผมผมหล่อมากเลยเนี่ยใครทำให้ในผมเนี่ย
พี่แอนเลยครับ
เอ
โอเค ฉันทำให้เองค่ะหรือส่วนแต่งหน้าเป็นคุณเซฟนะ
อ
โอเค
คนนี้ไม่ทำอะไรก็หล่อแล้วแต่ว่า
ใช่
ทำเพื่อความหล่อกว่าพี่แอนหล่อ่กว่าเนาะเดี๋ยวนี้จะพาน้องไฮกินขนมเนาะเพราะเห็นในคลิปบอกว่าชอบกินสตรอเบอรี่ใช่ไหม
ใช ใช่
ใช่ครับ
ใช่
อ่าเดี๋ยวจะพากินสตรอเบอรี่นะครับบ๊ายบาย
เย้ ไป
ตอนนี้อยู่ไหนกันเอ่ยพี่แอน
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน After You ทองหล่อ สิบสาม นะจ๊ะวันนี้จะพาน้อง่ฮายมากินขนม
ใช ใช่เพราะน้องไฮบอกว่าชอบกินขนมหวานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แต่ขนมหวานก็ชอบกินกันตอนกลางคืนนะ
เขาชอบกินนมหวานแล้วก็ชอบกินสตรอเบอรี่เนาะแล้วก็กล้วย
กล้วย วันนี้กินกล้วย
วันนี้ วันนี้พี่เลยแบบว่าเพิ่มกล้วยให้น้องไฮด้วยนะวันนี้พี่แอน
ใช่เพราะกล้วยก็คือ โอเค มีคนมาเมนในรายการเว้ย มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยน้องเขายังวะ ได้ดูใช่ไหม
ได้ดู
มีหน่วยงานไหนเข้าพี่น้องแล้วบ้างหรือยังอะไรอย่างนี้พี่แอน
เออ ใช่
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วของที่น้องฮายชอบจ้า
ไงบ้างน่าถืออ่า
ทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยที่น้องฮายชอบทาน
น่าถือ ไหนหันหันกล้วยหันกล้วยก็ดูหน่อย
โอเค
ยังไงบ้างน่ากินไหม
โอเค มาบูไฮมาบูไฮ
มาบูฮามาบูฮาสุขุมวิทสิบเอ็ด
อ่ะพี่แอนแจกเอาแจกอาวุธก่อนแจกอาวุธ
แจกอาวุธ ถ้าจะไปสุขุมวิทสิบเอ็ดต้องมี
มาบูฮา
มีด
ไม่ใช่ที่อะไร
มีมีด
มี
เมตอาเสียม
เอา
เออซ้อม โอเค พี่เซฟด้วย พี่เซฟก็ต้องพกนะ มาบูไฮสุขุมวิทสิบเอ็ดโอเค
ขอมีดด้วยขอมีดด้วย
จ้า พี่เซฟก็ต้องพกมีด
ใช่ อ่ะ ยังไงน้องไฮน่ากินไหม
น่ากินครับ
ถูกใจไหม
สุดใจเลยนะ
ถูกใจเลยนะครับผม
กล้วยฉับไหม
พี่แอนอยากให้พี่แอนแบบป้อนกล้วยน้องหน่อย
ได้ค่ะ
เออ
ทานกล้วยไหมจ๊ะ
ทานครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะป้อนกล้วยให้
เออ โอเค
อ้าปากกว้างๆลูกอ๋อ
อ้อมแล้วอ้อมแล้ว
อ๋อ เสียว โอ
เออ
เคหนูต้องทานกล้วยนะลูก
เออ
เริ่มเลยเนาะ
ว่าหั่นให้น้องมาได้กินง่าย
หั่นสิเซต้องหั่นให้น้องเขา เราพาน้องมาต้องบริการน้องเขา
หั่นให้ ต้องต้องแบบว่าดูแลแขกรับเชิญนิดนึงอะไรอย่างนี้
ใช่
เนี่ยคือแบบที่ผมหั่นให้น้องอะเพราะว่ารู้ป่ะพี่แอน
ทำไมอ่ะ
คือปกติที่ผมมากินน่ะก็จะมีแบบว่าคนหั่นให้พี่เหมือนกันไงน้องฮาย
นึกว่าเล่าอ้าวอวด <laughs> เล่าให้เราฟังคือจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจเล่าหรอกเขาให้อวดค่ะอวดปะ
อร่อยครับ
อวดใช่ไหม
อ้ว
มาบูฮา
ดังมาก น้องฮายเริ่มเลยครับน่ากินมากให้น้องเปิดก่อนเลย โชว์โชว์ให้กล้องดูด้วย
โชว์ให้กล้องดูด้วยลูก เลิศอัมเตอาปากกว้างๆเลิศงูทั้งตัวเขาเข้าไปได้จ้ะ
เออ อร่อยไหม
อร่อยไหม
เลิศ
เลิศพี่อยากกินกล้วยบ้างเลยอ่ะ
น้องไฮพอจะป้อนกล้วยให้แบบคนแก่ที่แบบเขาเคี้ยวไม่ไหวได้ไหม
แต่ปากกว้างนะ
ป้อนกล้วยให้คนแก่หน่อยลูกแบบหนูเคยเป็นสวนสัตว์ใช่ไหมล่ะ เออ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 
เลิศกล้วยคำใหญ่อย่างเลยอะค่ะเต็มปากเต็มคำมากเลยอะค่ะ
เออ อ่ะขอเมานิดนึงน้องไฮเป็นไงบ้างตั้งแต่แบบออกรายการไปกันต่อไป
ก็รู้สึกดีนะที่มีคนเข้ามา support คอยติดตามหาเรื่อยๆนะครับ
อืมชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบ
ชอบแล้วก็ทักมาแบบว่าฉ่ำงูเวอร์เลยใช่ไหม แต่หนูก็ชอบใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะ
แล้วแบบว่ามีคนทักมาแบบขอกินงูกินงูมั้งป่ะ
ก็มีบ้างครับ
จริงเหรอ
แล้วหนู แล้วหนูตอบว่ายังไง
ก็ตอบว่าได้ครับ
ได้ด้วยวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวจะขึ้น ช่องติดตามของน้องไว้จะได้เข้าไปติดตามน้องเขานะเออไปคุยกับน้องเขาดีๆดังมาก
ดังมากคนนี้ดังมาก TikTok เลย
รายการของเราที่ว่าพุทธขึ้นมาแบบสุดๆเลยติดเฟซฉ่ำๆก็เพื่อเพราะเขาไปที่ไหนแล้วทุกคนก็ทักว่ารายการกินงู
น้องไฮ
เราขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณพี่ๆเขา
พอพี่เหรอ
แล้วๆอีเซฟ ดีๆอาปากกว้างๆอาปากกว้างๆอย่าแอบ
ขอบคุณครับ มาให้น้องกินได้แล้วป้าน้องฮายกินเร็ว
อ่าไฮกิน
กินไปคุยไปเนาะ
อืม
ชิว
เออแล้วที่ไฮบอกว่าตอนที่เราถ่ายเอ่อกระต่อขณะที่ไฮบอกชอบกินสตรอเบอรี่ใช่ไหมชอบกินสตรอเบอรี่แบบนี้หรือว่าเป็นสตรอเบอรี่แบบไอศครีมหรือยังไงนะ
ๆหรือว่าถ้าอย่างนี้เป็นสดๆ
ชอบแบบผลไม้มากกว่า
อ๋อนี่ไงลุยเลย
นี่ไงอย่างนี้ไง อืมเป็นไงอร่อยไหมน้องไฮ
อืมหวานอร่อย
เออ
ของหวานเขากินกันตอนกลางคืนจ้า
ตอนไหนก็ได้นะ
กินได้ทั้งวันจากของหวานอ่ะ
โอเคครับ เชื่อแล้วครับนายเชื่อแล้วครับ
ฉันเชื่อแล้วพี่เชื่อแล้วพี่เชื่อแล้ว ที่นี่เป็นเจ้าแรกเลยนะ เมื่อก่อนคนต่อแถวกันเยอะมากแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไหนกันหมดแล้ว
ทางนั้นต้องมาบ่อยๆแล้ว
ต้องมาบ่อยๆเพราะของหวานต้องทานที่ทองหล่อสามจ้า
มากิน อืม อร่อยมาก พี่แอนใจเย็นก่อนนะ งั้นเลยเหรอ
เบาๆ ปกติจะกินแบบนี้ไงแต่พี่เทพก็รู้งานวันนี้ทักไปก่อน
น้ำส้มน้ำผึ้งอ่ะใส่ไปชาของร้าน
เออ
เพราะว่าหวานใช่ไหม
ใช่ ชุ่มคอ
ชุ่ม
ชุ่มคอไหม
ชุ่มคอเดียว
น้องฮายอยากรู้ว่าแบบมีคนแบบมาทักเราบ้างไหม แบบทักน้องฮายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
ถึงว่า success นะพี่แอนทำแล้วแบบ
Success แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างตอนถ่ายเล่นกันตอนถ่ายรายการกันนะ
เออ
ก็อึ้งไปบ้างแต่พ่อแม่ก็เฉยๆครับ
ใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนที่เราพูดกันสุดท้ายอ่ะ
อืม
คืองูที่เรากินคือแบบเธอบอกว่าเป็นเหมือนเนื้อไก่ไง ใช่ไหมล่ะ
มันคือมันคืองูจริงๆไงแล้วพวกกระเทยก็คือมโนไง
ใช่ ใช่
คิดว่างูนะ
เธอรู้ป่ะฉันโดนด่าแบบเยอะมากที่มันออกไปอะไรอย่างเงี้ยโน่นนี่นั่นแหละแต่ว่าฉันบอกพอพอฉันบอกว่าไปดูรายการก่อนว่าเขากินงูอะไร
อืม
แล้วตอนนี้คืออยากไปเรียนที่ไหนนะที่เธอเล่าให้ฟังอ่ะ
อยากไปเรียนที่เทพศิรินทร์เชียงใหม่ครับ
ที่จริงเชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่ต้อนรับน้องไฮด้วยนะมาบุกไฮเชียงใหม่เร็วเริ่ม
มาบูไฮเชียงใหม่
<laughs> ก็เลยเชียงใหม่โลด ไปอยู่เชียงใหม่แว้นป่ะ
ถนนโล่งเลยครับ ทางเชียงใหม่ฮะ
อ๋อเชียงใหม่เลยว่ะ
แต่เชียงใหม่เออ คือทุกที่เชียงใหม่เลยใช่ไหมครับเออ
ใช่ เดี๋ยวรับรองว่าทำให้มันรุ่งได้แน่นอน
ว่าว่าจุด รับรองว่าทำให้รุ่งได้แน่นอนว่ะ
ไฮไปอยู่ที่ไหนกูจะทำให้รุ่งทุกที่นะจ๊ะ
ที่คือตอนนี้ตอนนี้คือรัชดาคือลุกเป็นไฟแล้วนะ
โอเคอ่ะไฮให้ทักทายพี่สาวพี่สาวเจเจพี่สาว
มาบูไฮเชียงใหม่นะครับ
<laughs> ฝากน้องด้วยนะตอนที่น้องไปเชียงใหม่อ่ะ
เออฝากเอ็นดูน้องฮายด้วยใช่
ใช่ เดี๋ยวน้องจะไปเรียนต่อม สี่ ที่เชียงใหม่แล้วฝากด้วยนะจ๊ะ
น้องชอบกินขนมหวานสตรอเบอรี่
กล้วย
งูด้วยปะ
ด้วย
<laughs>
คืออยากรู้อยากรู้ไหมว่างูเชียงใหม่เป็นยังไงอ่ะ
ได้
ผมว่านะสีขาวครับ
งูเผือกงูเผือก
เพราะเพราะมันขาวเพราะอากาศหนาวครับ
เออที่เชียงใหม่อากาศหนาวงูก็เลยเป็นเผือก
อ๋อ งูขาวเหรอ <laughs> นี่รับจบเลยชิ้นสุดท้าย
ครับจบเลย
เออ
อันนี้คือวันนี้ตอนที่เราถ่ายทำกันอยู่อ่ะคือเป็นช่วงช่วงปิดเทอมของน้องแล้วน้องไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาของเรานี่แหละเป็นรายการทัวร์กินที่เราพาแบบว่าน้องๆไปทานข้าวกันโน่นนี่นั่นใดๆอะไรเงี้ยแต่วันนี้เราคือทานของหวานเพราะน้องก็ชอบทานของหวานแต่ของหวานเขาชอบทานตอนดึกแต่น้องฮายชอบทานตอนไหนนะ
ได้ทั้งวันนะ
เออได้ทั้งวันครับทักมาเลย
เราต้องแต่คลิปงูออกไปตอนเนี้ยพูดงองูได้ยัง
ยังไม่ได้
แล้วกินงูได้ไหม
ได้ครับ
เธอมีข้อความเข้ามาที่มือถือว่าห้ามพิธีกรที่ชื่อแอนนาเสียงดังขอความร่วมมือนะเซฟน้องฮายอย่าเสียงดัง
โอเคโอเคโอเค คือคือทางร้านจะอยู่ทองหล่อก็คือแบบว่าให้ทองทั้งโซนเนี่ย
ใช่
กับเราอย่างเดียวเลยเป็นห้องแบบห้องแค่แบบ
ใช่
คือไม่มีใครเป็นลูกค้า
ไม่มีใคร
คือปิดเลยให้เพื่อให้น้องไฮคนเดียว
ใช่เพื่อไปน้องฮายคนเดียว
เซลล์ของเราใช่
เพราะก็เพิ่งมีเวลามาจนนี่นาง on tour อยู่
เพราะตั้งแต่รายการออกไปน้องไฮแบบโด่งดังขึ้นมาก
โด่งดังขึ้นมาก
ใช่ไหมว่าผ่านรายการเราเนี่ยขอคิวไปเนี่ย
ยากเลย
ยากมากใช่ไหมคิวแน่นเนาะ
อืม
นั่นนะ
แน่นน่ารักมากอ่ะ
ถ้าผู้จัดคนไหนที่อยากได้น้องไปทำงานติดต่อหาน้องได้เลยนะที่ช่อง ดี เอ็ม
ทักทักแชทได้เลยเนาะแชทแอดไอจีเนาะ
ใต้คอมเมนต์เลยนะ
ใช่ถ้าตรงนี้เลยก็ได้แต่ถ้าว่าติดต่อน้องฮายน้องฮายไม่ตอบอ่ะโทรมาหาพี่แอนนาได้นะเดี๋ยวพี่แอนนาจะให้เบอร์ของคุณพ่อคุณแม่ของน้องเข้าไปให้
เออ น้องไฮสูงหนึ่งร้อย
แปดสิบสามครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับผมแล้วคือหน้าเขาแบบเก๋มากนะตอนนี้
ใช่
จัดฟันใกล้เสร็จแล้วด้วยเนาะ
ใกล้แล้วครับ
นะยิ้มหนะครับยิ้มหนะครับ
มาบูฮาย
<laughs> นี่เปลี่ยนชื่อแบบเป็นไฮมาบูไฮแล้วเหรอ
ไม่ใช่บาบูไฮใช่ว่าตอนนี้เป็นกระแสมากบาบูไฮก็เป็นการทักทายของแบบว่าปินอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่ที่เราจะแซวบอกว่ามาบูไฮแต่เราต้องพูดตรงๆตรงนี้ก่อนนะเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่เราก็ดูจนถึงเกือบตีห้าเมื่อวันนั้น
โอ้จะ TikTok ปิดไปเลย
โลกจน TikTok ปิดช่องไปเลยบุกทุกวิสิบเอ็ดจนสุกจน TikTok ปิดช่องไปแล้วเออตอนนี้ก็ไม่มี TikTok แล้ว TikTok ปิดช่องไปแล้วอ่ะฝาก TikTok ใหม่ของพี่แอนคืออันนี้ปิ้งไว้ลงสำหรับทุกเด็กนักเรียนที่มาถ่ายไว้กระต่อนะมามารับชมได้ที่ช่องนี้นี่ปิ้ง
ใช่
เย้
แล้วก็ TikTok น้องด้วย
TikTok ของไฮด้วยเริ่มปิ้ง
ปริง
ของพี่เซฟด้วยปิ้ง
คนดูผมน้อยมากไม่
ไม่เป็นไรไปดูของพี่เซฟได้พี่เซฟก็เป็นดาว
ไม่ดูลง
TikTok เหมือนกันเดี๋ยวดาว TikTok ไทยไลน์ต้องให้พี่เซฟดาว TikTok พี่ทองหล่อให้พี่แอน
เวลาที่ตอบรัชดาก็ให้
ไฮรัชดา
ฉ่ำมาก
มึงกินเยอะมึงไม่กลัวอ้วนเหรอเซฟ
ไม่อ้วนอ้วนเหรอ
ไม่กินแม้มันคือความสุขครับ
เออ
เออ
น่ารักมาก
เล ยแล้วพี่อ้วนไหม
ไม่
มึงตามึงมองไม่เห็นหรือไง
ต้องมาแล้วก็จะตาบอดแล้วไม่ใช่
แล้วพี่สวยไหมแล้วบอกกล้อง
สวยสวย
ไปต่อไม่ไม่ถูกอ่ะ
เด็กเขาพูดความจริงพวกเธอ
อ่ะตอนนี้ก็แบบว่ากินกันอิ่มมาเนาะพี่แอน
อิ่มมากอิ่มไหมลูก
อิ่มครับ
เบาๆเนาะของหวานเนาะ
หวานก็อร่อยมากเนาะแล้วก็ดีใจที่ได้ได้กลับมาเจอน้องไฮอีกครั้งนึงนะครับผม
ครับ
ใช่
สนุกมาก happy ดีใจที่ได้เจอน้องไม่ใช่หรอก
ดีใจนะที่เธอมาหา
เออ
แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันอีกหนึ่งเดือนจัดให้ฉ่ำ โอเคไหม
อ๋อ ใช่เดี๋ยวหน้ามาดูปรับลุคเนาะปรับลุคให้หล่อกว่าเดิมใช่
ใช่ ได้จัดให้แต่ก็เหมือนเดิมแหละว่าตอนตอนนี้เป่าเป่าขึ้นตรงนี้
สุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับเซฟแล้วก็พี่แอนเนาะ
ใช่แล้วก็ติดตามน้องฮายด้วย
ติดตามน้องฮายด้วยใช่ ที่ก็คือ ไอ จี กับ TikTok ของน้องฮายที่ที่ขึ้นไปให้นะครับผม
ครับ
ท้ายนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
แล้วกด subscribe ด้วยนะครับ
และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง
จริงจริงจริงให้กับรายการเซฟแอนทัวร์กินด้วยนะครับผม่
ใช
แล้วเจอกันใหม่นะครับเทปหน้านะครับ
ครับว่าเราจะเอาใครมาในเทปหน้าในเด็กที่ถ่ายวัยกระเตาะมาถ่ายรายการทัวร์กินเราจะเอาใครมาเจอกันเทปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
ใช่ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย